อุ่นทำลาย กินลาย ตื่นมาก็มานอนตากแดดกินลาย นี่รีบกินเลย กินอะไรนะ ฮะ ฮะ อะไรอ่ะ อ๋อ อากงเอาให้หั่นนะ อะโอ้โห ดูดิอ๋อโห ชูอ่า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  อ่าอ่าอ่าเออโห เดี๋ยวมันหลุบลงคอเด้อ เดี๋ยวมันหลุบลงคอเด้อ ไอ้นี่ ดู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 อาการ อาการน่าเป็นห่วงแล้ว นั่น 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 ติดคอไหมนั่น ติดคอไหมนั่นไหนดู โอ้ยนี่ นี่ได้เรื่องเลยนะนี่
ไอ้วุ่น มึงดื้อเหรอ ฮะ
เรากงเอาให้มันแบบว่ามันดูดดูดอ่ะมันกินไม่ได้หรอกแต่ว่า มันเล็กอ่ะมันกลัวมันจะติดคอมัน
ต้องหาอะไรมากวาด มันกินอะไรอ่ะ
ไอ้ข้อ กระดูกหมูมันกินไม่ได้หรอกแต่ว่าคล้ายๆว่า ฟันมันได้คูดคูดอะไรเงี้ย ดูความนั่นของมันอ่ะนั่น อืมหางนี่กระดิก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  แล้วดูตัวอาบน้ำให้อย่างดี นี่วันอาทิตย์นี้มันครบอาทิตย์อีกแล้ว มึงโดน อืมเตรียมเตรียมฟอก <laughs> เตรียมฟอก เดี๋ยวเอาสีน้ำตาลย้อมซะเลยนี่ <laughs> มีความเป็นตัวเมียตรงไหน หาไม่เจอเลย ตัวผู้ยังอายอ่ะมึงเอ้ย เนี่ย ดู ระยะไกลด้วยนะอันนั้นอ่ะ <laughs> โจมตีระยะไกลด้วยอันนั้นอ่ะ
เพิ่มระยะไงระยะร้อยเปอร์เซ็นต์